นี่ข้างในอุโมงค์แรกนะครับ ก็จะเป็นหินลอยประมาณนี้นะ ก็ถ้าดู แล้วอ่ะมันก็ ถ้ามาคนเดียวนะ ขนาดนี้ประมาณนี้ สั้นขนาดนี้ก็มาได้ แต่ถ้ามันลึก2 กิโลเนี่ย คงไม่มาเองนะครับ ชื้นอากาศชื้นข้างในนะ โอเคผ่านไปหนึ่งอุโมงค์ โอเค ดีนะที่เอาไอ้สกูปปี้มาสกูปปี้ลุยได้ทุกหนทุกแห่ง ลุยได้หมดใช่ไหม นอกจากทางชัน สุดๆที่มันขึ้นแรงมันไม่ไหว แต่อย่างนี้มันไหวอยู่ ใครที่มีรถสกูปปี้นะ ถ้าบ่าวแจ็คมาได้ ท่านผู้ชมก็มาได้นะ เขาให้โอกาสให้เวลาเรานะเวลาเราเข้ามาข้างในนี่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงอะครับท่านผู้ชม จากปากทางเข้า